อืมของเคียง โอ้ย อืม
เอาไปหาไม้เจ้า
ไปตุ้นกองไปไหน เอาเขามาปิด
มันจีเจ้าของก็ล่ะ
กินสี่ตัว แกงเห็ดปวก หาดอกเห็ดปวกบ่เจอแล้ว
ระวังได้แซ่บบ่
ไอ้
เงิน
เวียนกันจ้อย
มาอยู่บ่มื้อเช้า
ไปตลาดกัน เพราะว่า <coughs> มันเก็บได้อีหลีติเพิ่นซั่น
ได้แล้วเนาะแม่ว่า
แม่ว่าไก่มันทอดมันมันทอดเอารึย่าง
ย่าง
คือมันบ่สุก
เออเฮาคำนี่ล่ะไก่
อืม
อื้อ
ไก่ย่าง ปลาย่าง
หลายอย่างใส่สิ ผู้หันไปทางนี้
อืม
เพราะมันเมดอนเมเซียนบ่ ไร่ละจักบาทเพิ่นไถ
หือ
เพิ่นไถไร่ละจักบาท
สิว่าห้าร้อยคือหมู่กัน หมู่เพิ่นก็เอาห้าร้อยเนาะ ห้าร้อยหรือหกร้อยล่ะบุ